สวัสดีครับ และนี่คือเกมเนรมิต การต่อสู้ของคนมีฝันครับ การแข่งขันที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ซึ่งเป็นการแข่งขันด้วยการให้นะครับ ซึ่งเราจะทำสิ่งดีๆ ให้กับประชาชนทั่วประเทศทุกสัปดาห์นะครับ โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆนะครับ คิดสร้างสู้ให้ เมื่อเราได้รับโจทย์มาแล้วนะครับ เราก็ต้องคิดว่าเราจะสร้างอะไร โดยวิธีไหนจะทำยังไง สร้างด้วยวัสดุคุณภาพนะครับ และนวัตกรรมใหม่ๆของ SCG นะครับ สู้โดยใช้ไหวพริบนะครับในเกมนะฮะดูซิว่าเราจะสามารถชนะคู่แข่งได้ยังไงบ้างนะครับ ให้ไม่ได้ให้เฉยๆนะครับ ต้องมาดูด้วยว่าให้แล้วเนี่ยคนที่รับเนี่ยจะพึงพอใจในสิ่งที่เราให้เขาหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาพึงพอใจเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้เป็นผู้ชนะได้
SCG สร้างให้คิดสู้
ซึ่งการแข่งขันของเราจะมีทั้งหมด 4 คู่ด้วยกัน โดยที่จะมีผู้ชนะเพียง 1 คู่เท่านั้นนะครับ อีก 3 คู่ก็ทยอยตกรอบไป
4 คู่ สู้เพื่อฝันคู่เดียวที่ยืนหยัด รับไปเลย 200,000 บาท
และผู้ชนะนะครับก็จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมกับวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งจาก SCG มูลค่า 100,000 บาท รวมเป็น 200,000 บาทครับ เพียง 4 สัปดาห์นะครับ รู้ผลนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ และปลายปีครับมีลุ้นอีกนะครับ
รางวัลสูงที่สุดเป็นประวัติการของรายการเกมโชว์
รางวัลใหญ่ของเรานะครับก็คือบ้าน SCG Heim นวัตกรรมเพื่อที่สุดของการอยู่อาศัย มอบบ้านพร้อมที่ดินมูลค่าสูงถึง 12 ล้านบาทครับ
แชมป์ทุกคู่กลับมาสู้เพื่อบ้าน
SCG Heim นวัตกรรมเทคโนโลยีการสร้างบ้านที่อยากให้คุณรู้จัก ซึ่งเราต้องติดตามชมตอน ท้ายๆนะครับว่าใครจะเป็นคนได้รางวัลนี้ไปนะครับ โดยที่ผู้แข่งขันนะครับก็ต้องมาเป็นคู่ครับ เพราะว่าทั้งคู่นะครับจะเข้าไปอยู่ในบ้านรางวัลใหญ่ของเรานะครับ และครั้งแรกนี้นะครับ ผู้แข่งขันเป็นใครกันบ้าง และสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกนี้คืออะไรไปชมกันเลยครับ
โรงเรียนบ่อแร่ทานเหล่า จังหวัดปราจีนบุรี อยู่ในสภาพทรุดโทรมผุพัง เต็มไปด้วยความเดือดร้อน อาคารไม้หลังนี้ สร้างมากว่าชั่วอายุคน ฝ้าเพดานผุพังไม่ปลอดภัย ผนังไม้ถูกปลวกกัดกิน นักเรียนทั้ง 74 คน กำลังรอความหวัง ว่าสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับโรงเรียนของพวกเขา นี่คือวันสุดท้าย ที่จะเป็นอย่างนี้ เพราะอาคารหลังนี้ กำลังจะถูกเนรมิตใหม่ จากผลงานของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 คู่ 4 คู่สู้เพื่อฝัน ผู้เข้าแข่งขันคู่ที่ 1 คุณจันทรัตน์และคุณจิรนันท์จิระบุญญานนท์คู่สามีภรรยาที่สูญเสียบ้านจากเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อ 4 ปีที่แล้วสำหรับทั้งคู่บ้านในฝันคือเดิมพัน คู่ที่ 2 ดาเรศและศรุตนวประดิษฐ์ คู่พี่สาวน้องชาย จากอุบัติเหตุทำให้พ่อต้องพิการ แม่ต้องผ่าตัดใหญ่ ทั้งคู่กลายเป็นเสาหลักของบ้าน ขอสู้ไม่ยอมย่อท้อเพื่อพ่อและแม่ คู่ที่ 3 คุณสุวิยา และนาวาตรีชาญชัยกังสดาล คู่สามีภรรยาที่อยากมีบ้านใหม่หลังสุดท้ายในชีวิต ขอสู้เพื่อพิสูจน์ว่า แก่แต่ยังมีค่า ชราแต่ยังมีคม คู่ที่ 4 คุณสิรินยาและคุณไบรอนบิชอฟ คู่ชีวิตคนดังที่มีงานอดิเรกคือ DIY การสร้างหรือซ่อมแซมไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะทั้งคู่เชื่อว่าความฝันต้องสร้างด้วยแรงบวกใจ การแข่งขัน ที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เปิดฉากขึ้นแล้ว ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 คู่ มีโอกาสเลือกทีมเอง แต่ละทีมมี 2 คู่ เพื่อร่วมกันพิชิตรางวัล บ้านในฝัน ผู้แข่งขันต้องคิดให้รอบด้าน เพื่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ ให้ถูกใจผู้ใช้งาน ทั้งสองทีมจะได้รับงบประมาณ 1 ล้านบาท แบ่งเป็นคู่ละ 500,000 บาท เป็นงบในการก่อสร้างทั้งหมด ต้องวางแผนให้รัดกุม เพื่อให้เป็นไปตามกติกา และเกิดประโยชน์สูงสุด ผู้เชี่ยวชาญจาก SCG ที่พร้อมรับฟัง ให้คำปรึกษาสำหรับทุกปัญหา พร้อมตอบทุกโจทย์ในการก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และนวัตกรรมทันสมัยจาก SCG Home Solution พร้อมผลักดันทุกฝันในการสร้างให้เป็นจริง เลือกมากกว่าที่เคยคิด คิดยิ่งกว่าบ้านตัวเอง เฟ้นหาวัสดุคุณภาพที่เหมาะสม สร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุด สี่ฝันพร้อมสู้ วัสดุพร้อมสร้าง ช่วงหน้าห้ามพลาด
คุณพ่ออย่าเปลี่ยน
อย่าเปลี่ยนค่ะ
อย่าเปลี่ยน
มั่นใจ
ป๊าคะไปแล้ว
เกิดมาผมเพิ่งเคยพบเหตุการณ์แบบนี้